สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้อง สำหรับอีกหนึ่ง EP ครับพี่น้อง พาพี่พาน้องเฮามาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งพ่อพันธุ์ครับพี่น้องนะครับ ก็ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์สายโครงสร้าง บ้านเฮาเอิ้นโครงสร้างหนังหนาสาใหญ่ครับพี่น้อง สังกัดอยู่ที่ก้ามปูฟาร์มนะครับพี่น้อง อีกหนึ่งพ่อพันธุ์นะครับผมที่เป็นพันธุกรรมระดับโลกนะครับ ถือว่าเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 ของโลกเลยก็ได้ สายพันธุกรรมนี้นะครับผม นั่นก็คือสายพันธุกรรมของสติงเล่ 10/0 ครับพี่น้อง หนุ่มหล่อตัวนี้อยู่ในกล้องตัวนี้หลายท่านก็ได้ผสมไปแล้วอยู่คอกอยู่ฟาร์ม หรือหลายท่านนะครับกำลังวางแผนกำลังเลือกอยู่ตัดสินใจอยู่นะครับ มื้อนี้ผมบาวาที่มาเป็นสื่อกลางนะครับ พา FC ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเฮาทุกท่านครับพี่น้อง มาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งพ่อพันธุ์ นั่นก็คือเจ้านิวสติงนะครับพี่น้อง นิวสติงถือว่าเป็นอีกหนึ่งพันธุกรรมที่เป็นพ่อพันธุ์นำเข้ามาจากอเมริกาครับพี่น้อง สายพันธุกรรมของเพิ่นสายพ่อนะครับผมก็จะเป็นสติงเล่ 10/0 นะครับพี่น้อง สายล่างนะครับ สายแม่ของเพิ่นนะครับผมเป็น JRB 147/16 นะครับผมเป็นสายเอลโมแมนโซ 309/4 ก็ถือว่าเป็นพันธุกรรมที่ระดับโลกทั้งสายบนสายล่างนะครับ เอลโมนะครับแมนโซ 309/4 นี่ก็เป็นพันธุกรรมสายเนื้อสายโครงสร้างโดยแท้จริงครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆนะครับผมเดี๋ยวให้เจ้าของฟาร์มเพิ่นของก้ามปูฟาร์มเพิ่นเว้ารายละเอียดจักหน่อยนะครับ เจ้านิวสติง แต่กี้ถ้าหลายท่านก็เคยได้ยินชื่อคืออยู่กับ SG เนาะ
ค่ะ
นะครับ ตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่กับก้ามปูฟาร์มครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้อายุเพิ่นจักปีแล้วครับ
6 ปีค่ะพี่
อายุได้ 6 ปีแล้ว น้ำหนักเพิ่นวัดล่าสุดขึ้นชั่งนี่หลายปานใดจักตัน
มันตันกว่าค่ะ
ตันกว่าๆครับพี่น้องนะครับ อันนี้คืองัวอายุ 6 ปีเนี่ยคือถือว่าเต็มหนุ่มแล้วนะครับพี่น้อง เต็มหนุ่มแล้ว ตอนนี้ก็อายุ 6 ปีแล้ว หลายท่านถามว่าอายุจักปีนะครับ จุดเด่นของพ่อนี่นะครับผม หลักๆเลยก็คือขาครับพี่น้อง องศาขาหลังดีนะครับผม ช่วงขานี่ถือว่าให้องศาขาดีแฮงครับพี่น้อง เอาไว้ถ้าปรับท้าย ถ้าท่านบอกว่านะครับ ท้ายบ่ค่อยงามนะครับ องศาขาบ่ค่อยดี แล้วก็กีบเล็บบ่ค่อยตั้งนะครับ สติงเล่สายถือว่าเป็นอีกสายพันธุกรรมหนึ่งนะครับที่นิยมนำมาปรับปรุงพันธุกรรมครับพี่น้องนะครับ เอาน้ำเชื้อนะครับ บาดที่นี่ขายจังไดครับผม
น้ำเชื้อขายชุดละ 3,000 ค่ะ 15 หลอด
ชุดละ 3,000 15 หลอด
ค่ะ
นะครับผม น้ำเชื้อแยกเพศมีไป
มีค่ะ
มีนะครับเนาะ น้ำแยกเพศราคาใดครับ
โดสละ 1,000 ค่ะพี่
แยกเพศโดสละ 1,000 บาทเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
สำหรับเจ้านิวสติงนะครับ ไผชอบพันธุกรรมสติงเล่ 10/0 อยู่ก้ามปูฟาร์มนะครับ กับบี้สติงเล่ 201 นะครับ และอีกหนึ่งพันธุกรรม อีกหนึ่งพ่อนะครับ ที่สร้างชื่อเสียงโด่งดังให้กับก้ามปูฟาร์มนั่นก็คือสติงเล่ เพิ่นก็เลยเอาอีกหนึ่งพ่อพันธุ์เจ้านิวสติงมาอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง อันนี้ก็เอาไว้นะครับผมให้พี่ให้น้องเฮาได้ลองเลือกใส่เบิ่งนะครับผม เจ้านิวสติงนะครับ ก็ส่วนสูงก็อยู่ร้อยเท่าไหร่ครับ
ประมาณ170กว่าแล้วค่ะพี่
170กว่าครับพี่น้องนะครับขึ้น170กว่าอย่าลืมนะครับพี่น้องนะครับอีกหนึ่งพ่อพันธุ์ผ้ามาเห็นตัวจริงแล้ว หลายท่านเห็นแต่ได้ใบผสมนะครับผมกะฝากไว้สนใจน้ำเชื่อนะครับผมชุดละเท่าไหร่นะครับ
3,000 15หลอดค่ะ
3,000 15หลอดแยกเพศหลอดละพันนะครับสั่งมาได้เบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
087ค่ะ
087
041
041
3192
3192ครับพี่น้องนะครับอีกเบอร์หนึ่ง087
ค่ะ
145 4268ด้วยครับพี่น้อง add ไลน์มาได้ทั้ง2เบอร์นะครับเนาะ
ได้ค่ะได้
add ไลน์มาได้ทั้ง2เบอร์ครับพี่น้องนี่คือพันธุกรรมดีๆที่ก้ามปูฟาร์มส่งสู่เกษตรกรบ้านเฮาครับพี่น้องนะครับผมก้ามปูฟาร์มหลายท่านว่าอยากมาเห็นตัวจริงพ่อพันธุ์อยู่คอกอยู่ฟาร์มผ่านไปผ่านมาทางอำเภอโพชัยด้วยครับพี่น้องบ้านเชียงใหม่อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องคือที่ตั้งของก้ามปูฟาร์มถือว่าเป็นศูนย์รีดมาตรฐานนำเสื้อแค่แข็งมาตรฐานของกรมปศุสัตว์เลยนะครับพี่น้องนะครับตัวนี้เสื้อถือได้แน่นอนการส่งน้ำเชื้อส่งจังไหนครับผมถ้าพี่น้องเขาสนใจหรือหมอสนใจ
มีเซลล์ส่งฮอดบ้านค่ะพี่
มีเซลล์ส่งฮอดบ้านด้วยครับพี่น้อง
แล้ว ค่ะถ้าอยู่กาฬสินธุ์น่าจะเป็นศูนย์จำหน่ายของก้ามปูฟาร์มเลยค่ะอยู่เส้นบายพาสอะค่ะ
นะ ครับผม บายพาสทางระหว่างแยกที่จะออกไปทางสกลมันว่าครับ
แม่นแม่นค่ะหมองหันจะเป็นขายน้ำเชื้อขายไนโตรเจนขายยาสัตว์แบบครบวงจรเลยค่ะไปหมองเดียวคือจบเลย
ครับผมเอาตอนนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งข่าวดีที่ก้ามปูฟาร์มไปขยายนะครับศูนย์จำหน่ายหรือศูนย์ส่งต่อน้ำเชื้อนะครับผมศูนย์น้ำเชื้อกระจายน้ำเชื้อนะครับอยู่ที่กาฬสินธุ์ด้วยครับพี่น้องผ่านไปผ่านมาก็แวะได้มีทั้งน้ำเชื้อเติมไนโตรเจนในถังของไพเบิร์ดก็แวะเติมได้อยู่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์บายพาสแยก
ค่ะ
นะครับแยกร้อยเอ็ดไปทางสิไปทางสกลเนาะ
สกลค่ะ
เอาปักหมุดไปได้
ก่อนฮอดศาลากลางใหม่อะค่ะ
นะครับผมหรือใครอยากได้พวกเวชภัณฑ์พวกยาเกี่ยวกับงัวกับไก่นะครับผมกับควายก็ติดต่อได้นะครับเนาะ
ได้ค่ะมี
มีครบเด้อครับพี่น้องนะครับผมเอาฝากไว้หนึ่งนุ่มรอเจ้านิวสติงนะครับพันธุกรรมดีๆนะครับนำเข้าจากอเมริกาสายพันธุกรรมเด็ดทั้งสายบนสายล่างนะครับเอลโมเมโซ309/4หรือว่าสติงเล่10/0นะครับพอพันธุ์เด็ดๆอยู่ในตัวนี้แล้วนะครับผมการทรงลูกของเพิ่นผมบอกเลยว่านะครับผมเด็ดๆครับพี่น้องเดี๋ยวผมขึ้นภาพลูกของนิวสติงให้เบิ้งครับพี่น้องนะครับผมเอามีอยู่นะครับเนาะผลงานเจ้านิวสติง
ค่ะ มี มีค่ะ
เดี๋ยวเฮาเบิ้งกันครับพี่น้องว่าไข่ลูกเป็นแบบใดนะครับผมงัวอยู่ขอกอยู่ฟาร์มไม่ว่าจะเป็นลูกผสมหรือเลือดร้อยได้ทุกตัวนะครับพี่น้องเอาไว้ถ้าปรับไม่ว่าจะเป็นความสูงใหญ่ตัวนี้170นะครับแล้วก็ช่วงอกที่กว้างครับพี่น้ององศาขาไม่ว่าจะเป็นเล็บหน้าเล็บหลังครับพี่น้องนี่ครับจุดเด่นของเพื่อนที่ผมชอบเลยคือหนึ่งขอขานี่สังเกตพี่น้องขอขาตั้ง องศาขาดีครับพี่น้องยืนยกดี นะครับเอา สุดสวยเลยหางนี่เง่าสุดจนฮอดเล็บน้อยพี่น้องนะครับหลายท่านอยากเห็นตัวจริงมาเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นี้ด้วยครับพี่น้องสำหรับวันนี้ผมมาว่าที่จากลาพี่น้องมาทำนี้ขอบคุณทีมงานกามปูฟาร์มนะครับผมมักพ่อใดโตใดนะครับสังกัดอยู่กามปูฟาร์มก็ทักมาได้นะครับมีโอกาสเดี๋ยวพามาเบิ่งนะครับสำหรับใน part ของการชงพ่อพันธุ์เพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเข้าเลือกแล้วก็ตัดสินใจในการผสมสำหรับมื้อนี้ก็จากลาพี่น้องมาทำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ